มันคนละอย่างกัน
อืมอ่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเราต้องแสดงความยินดีกับหนังสัปเหร่อด้วยเช่นกันนะครับผมก็ดีใจแทนทีมงานผู้กำกับนักแสดงด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากทีมงานพี่ผู้กำกับนักแสดงของสัปเหร่ออย่าลืมมาดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันครับผม
อ่ะพี่แบร์อะไรกันเรื่องค่ะบ้านน้ำท่วม
ใครใคร
บ้านแม่น้ำท่วม
ที่ไหนที่ไหน
บ้านแม่เราน้ำท่วม
ท่วมท่วมด้านหน้าเฉยๆข้างในไม่ท่วม
อันนี้ท่วมที่ไหนท่วมที่
เสียหายอะไรเยอะไหมจ๊ะพี่แบร์
ขอนแก่นนะ มันเป็นช่วงฝนตกหนัก พายุเข้าขอนแก่นเฉยๆครับ อ๋อแต่ว่าที่อ๋อหมายถึงที่กรุงเทพป่ะฮะ
ใช่
อ่า
อ๋อโอเคใช่ใช่ฝนฝนตกหนักเฉยๆครับแล้ว
ใช่ที่เขามาโพสต์
อ่าที่บ้านน้ำท่วมเลย
ก็ บ้านผมสูงอยู่แล้วก็เลยปลอดภัยครับสักประมาณชั่วโมงนึงก็ไหลออกหมดแล้ว
ก็คือโซนที่ท่วมไม่ใช่โซนบ้านเรา
เอ่อบ้านเราที่สร้างใหม่ที่กรุงเทพนี่แหละครับแต่มันท่วมข้างในเยอะเฉยๆแล้วก็พอฝนหยุดก็ไหลลงออก
แล้วมันต้องจัดการยังไงหลังจากนี้ถ้าเกิดมันเกิดปัญหานี้อีก
เอ่อไม่นะครับมันก็อาจจะแบบรอแบบประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ปล่อยให้ไหลออกเอง
จริงๆปกติมันท่วมบ่อยไหมครับผม
ไม่ครับครั้งแรกเลย
หลายคนเลยงงว่าบ้านยี่สิบล้านท่วมขนาดนั้น
เออ มีแบบ
โอ้อายมาก
มีฝัดมีฝัดเวไหมพี่แบร์ทำไว้ไหม
คืออย่างนี้ คือมันตกหนักมาก แล้วเอ่อพอดีว่าเอ่อมันตกหนักมากจนเวลามันไหลออกเนี่ยมันมันก็ค่อยๆไหลออกแหละแต่มันมาจากข้างหลัง แต่ว่าหลังบ้านเรามันสูงอยู่แล้วมันเป็นสนามหญ้าแล้วมันก็ค่อยๆไหลออกมาใช
อ่า ก็ไหลลงมาแล้วพื้นเพลินที่เสียหาย
่
เสียหายไหมคะ
ปูในบ้านเสียหาย
ไม่ไม่มีอะไรเสียหายครับผม
เออ
ปลอดภัยครับทุกอย่าง
ทางทางหมู่บ้านหรือว่าเขามีการเคลมยังไงบ้างหรือการช่วยเหลือยังไงบ้างไม่มี
ไม่มีไม่มีครับเป็นเป็นบ้านเดี่ยวแยกครับ
อ๋ออยู่คนคนเดียวเลย
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านใช่ครับ
อ๋อ
พี่แบร์เราแก้แก้ยังไงอะทำแบบทางระบายน้ำให้มันสะดวกขึ้นหรือยังไง
ไม่แก้ครับผมปล่อยไป
เออไม่แก
เหรอ
ปล่อยไปงั้นแหละครับพี่
เออ
มีอะไรเสียหายไหมครับพี่แบร์คะ
ไม่มีครับ
อ่า
เออ
รอบหน้ามันหนักกว่าเดิมนะพี่แบร์ทำไงอ่ะ
ก็ท่วมอีก
เออผมว่าไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวนะ
อ่า
เออไม่มีอะไรน่ากลัวครับปลอดภัยทุกอย่างครับอย่า
ต่อยมวย
ตอน
ไอ้พี่แม่ต่อยมวยต่อยมวยต่อย
ล่าสุด
ต่อยมวย
มวยต่อยมวย
แต่มวย
ล่าสุด
อยากต่อยมวย
กดดันมากดอกสัมภาษณ์
มันยังไง
ต่อยมวย
เออ
อยากอยาก
ก็ จริงๆอ่ะยับไปแต่ก็เห็นใช่ไหมว่าตอนท้ายคือแค่อยากขอบัตรไปดูหนังเอ้ยไปดูมวยแล้วข้างสนามไม่เฉย ไม่ได้จะไปต่อยกับใครหรอกก็ยังต้องใช้หน้าหากินอยู่อะไรเงี้ย
หลายคนเรียก
แฟนคลับเป็นห่วงค่ะว่าพี่แบร์ป่วยอยู่ป่วย
นะฮะ ไม่แต่ถ้ามีโอกาสในชีวิตจริงๆอ่ะก็แบบเออก็คงจะเป็นสนุกดีถ้าเราแบบได้แบบว่าซ้อมแบบชกอะไรเงี้ยเพราะเราก็เด็ก คอนโดเก่านะเราก็เคยเรียนเคยแข่งฮะ
อ่า
มันก็มีแบบกฎมีแบบว่าพวกสนับศอกสนับเข่ามีแบบ head guard อะไรพวกนี้ปลอดภัยอยู่
แต่หุ่นเรากำยำอยู่นะคะเออ
ฮะ
น่าจะต้านไหว
ใหญ่ครับใหญ่ครับพี่
หุ่นใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่มีแบบจริงจังครับที่มีแต่เพื่อนมาแซวกันเฉยๆครับแต่สุดท้ายเขาก็รู้ว่าผมไม่กล้าอยู่ดี
มัน
หลายๆคนเป็นห่วงว่าเออเราอาการที่เราเคยเป็นหอบอะไรเงี้ยมัน
อ๋อ
เออจะทำได้ไหม
ส่งผลไหม อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าถ้าหนักๆก็ก็มีขึ้นครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในแบบความพอเหมาะพอดีก็ไม่ไม่ไม่อันตราย
จริงๆเรารู้ limit ตัวเองใช่ไหมคะรู้
ฮะ
limit ตัวเอง
จริงๆก็ก็รู้นะก็รู้นะบางทีแบบโดนแบบว่ากลิ่นทินเนอร์ควันสี smoke อะไรเงี้ยบางทีก็ไอไอก็เราก็ตีบแล้ว
แต่อย่างไรคนก็อยากให้เราไปต่อยมวยเพราะว่าชุดต่อยมวยเรามาดูแบบ
อ่า
มันมันเจอ
รักกันรักกันรักการออกกำลังกาย
เออ บริสุทธิ์มันดีค่ะพี่แบร์
ครับมีมีสั้นกว่านี้ครับผม
ว้ายแล้วจะโพสไหมคะจะโพสไหมเมื่อไหร่ลง
เมื่อไหร่ลงคะ เมื่อไหร่ลงบอกเลย
เอาเอาแค่นี้ก่อนครับ
หรือต้องให้คุณย่าสแกนก่อน
โอเคนะ
นะ
เขาห่วงไหมเขาห่วงไหมกับชุดนั้นชุดต่อยมวยเรา
ผมไม่ครับเพราะเห็นบ่อยแล้วครับ
อะไรนะก็เห็นยังไง
ไม่เขาเห็นแต่เขาต้องไม่ให้คนอื่นเห็นหรือเปล่าหรือ
เออด้วย
ฮะ
ไง
เออ
ไม่แจกจ่ายหรอไม่ตอบแทนสังคมหรอพี่แบร์
ไม่ได้
ทำบุญทำบุญ
เอาอีกเหรอ
ตอบแทนตอบแทนสังคม
ทำบุญทำบุญ
เอาอีกนิดหน่อย
โอ้ยก็ไม่
กุศลใหญ่นะ
ก็ไม่น่าดูเหมือนคนอื่นหรอก
ไม่เป็นไรจ้าพร้อมพร้อม
ไม่ติดนะ
ฮะ
ได้
ไม่ติด
ไม่ติดเหรอตายแล้ว
เออ
หรือเก็บไว้ให้เขาดูคนเดียวครับคุณแบร์
ฮะเอาไว้แก่กว่านี้ก่อนนะ
อ๋อ
อ่า
โอเคค่ะ
อ่าถ่ายรูป
ค่ะ อ่ะพี่แบร์ถึงมือจ้า
แบดโอ้
ไม่
ถึงลู
อยากจะสิ่งแล้วมึงดูดิ
ก
ร้อนไหม
ร้อนอ่ะพี่แบร์รูป
น่ะ
ที่เราต้องรีบขนาดนี้เพราะเราถูกเร่งเวลานะพี่แดง
หนึ่งพี่แบร์จ๋าแป๊บนึงนะตรงนี้นะฮะหนึ่งสอง
พี่จอยพี่จอยติดพี่จอยเลยณเดชน์คูกิมิยะ
โอเค
โอ้โห
เลิศเลิศเลิศ